เรื่องของ Digital Asset นะคะก็คืออย่าง Cryptocurrency นะคะหรือแม้แต่ที่เรารู้จักกันอย่าง NFT
อืม
NFT เนี่ยระยะหลังเริ่มถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่ง NFT เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโทเค็นนะคะย่อมาจาก Non-Fungible Token
อืม
ถามว่าคืออะไรก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผูกกับตัว งานศิลปะ
อ๋อฮะ
ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงนะคะงานที่เกิดจากศิลปินต่างๆนะคะเช่นภาพวาดภาพถ่ายวิดีโออย่างอีลอน
อืม อ๋อ
มัสก์เองก็เคยทำให้ NFT เนี่ยได้รับความนิยมหรือว่าพูดถึงเพราะว่าเขาเคยทวีตว่าเขาจะขายดนตรีนะคะที่เขาผลิตขึ้นมาผ่านโลกดิจิตอลนะคะแต่แล้วพอราคามีการพุ่งขึ้นไปเนี่ยหลายหลายเท่าเขาก็ตัดสินใจบอกไม่ขายนะคะล่าสุดค่ะแพลตฟอร์มในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Binance นะคะได้ออกมาบอกแล้วว่าเขาเตรียมนะคะที่จะนำ NFT เนี่ยนะคะมาเทรดใน Binance นะคะแล้วก็หวังว่าจะกลายเป็นตลาดที่เทรด Binance ที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะซึ่งเขาเตรียมตัวที่จะเปิดตลาดนะคะเป็น 2 ตลาดด้วยกันแบ่งเป็นตลาดพรีเมียมก่อนสำหรับการประมูลแล้วก็งานแสดงนิทรรศการที่เป็นระดับท็อปนะคะกับตลาดเทรดมาตรฐานที่ทุกคนสามารถสร้างโทเค็นใหม่ออกมาได้ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาเทรดใน Binance เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มนี้นะคะจะเสนอค่าธรรมเนียมระดับต่ำสภาพคล่องสูงแล้วก็เพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านของตลาดพรีเมียมเนี่ยจะหักค่าธรรมเนียมในการดำเนินการ 10% นะคะแล้วก็ในส่วนของการซื้อขายรายวันเนี่ยนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมการดำเนินงานที่ 1% โดยนักสร้างหรือว่าครีเอเตอร์ก็จะได้รับแต้ม royalty 1% อย่างต่อเนื่องด้วยโดย NFT นะคะหรือว่า Non-Fungible Token เนี่ยเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ออกแบบเพื่อให้มีความเป็นเจ้าของแต่ว่ามีความเป็นเจ้าของเฉพาะในโลกดิจิทัลเท่านั้นนะคะสำหรับงานศิลปะหรือว่าผลงานที่มีครีเอเตอร์สร้างมาแล้วก็ผู้ซื้อยอมจ่ายตังค์ซื้อดังนั้นถ้าครีเอเตอร์เขาอยากจะไปขายงานศิลปะหรือชิ้นงานของเขาในโลกของที่เป็นโลกความเป็นจริงนะคะโลก physical ที่จับต้องได้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ใครที่เป็นเจ้าของนะคะของตัว NFT ก็ต้องยอมรับว่าสิทธิ์ของเขามีเฉพาะในโลกดิจิทัลเท่านั้นด้วยโดย Binance เองนะคะได้ออกมาพูดถึงการเคลื่อนไหวในเชิงกลยุทธ์นี้นะคะว่าเขาตั้งใจจะให้ NFT ที่ซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มของ Binance เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดนะคะด้วยโซลูชันที่บอกว่า NFT นั้นเร็วที่สุดถูกที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะเพื่อให้ชุมชนบล็อกเชนของ Binance เนี่ยได้มีโอกาสในการลงทุนใน NFT นะคะซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะพบว่าตอนนี้ NFT เฉพาะในไตรมาสแรกเนี่ยก็มีการซื้อขายไปแล้วมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันค่ะอย่างนี้ก็เป็นภาพถ่ายนะคะที่ถูกนำมาขายผ่านตัว NFT ในโลกดิจิทัลด้วยเช่นกันค่ะ